มึงสิมาบ่ มึงสิตกบ่บาดเนี่ย หือ คักบ่ มาบ่ มึงสิมาบ่ มาโพดมาโพแท้ สวัสดีครับ กองนาหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง ค่ำแลงลงตะเว็นตกพื้นดินเพิ่นว่า <laughs> นะครับ นายหลายพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ นะครับ บ่แม่นนายเนาะ เดี๋ยวจังว่ามันนายเนาะเนี่ย ผู้กองว่าซั่นว่า นายมันฝนบ่ตกนี่แหละพี่น้อง <laughs> หม่องอื่นตกคักตกแน่ ตกจนว่าท่วมว่าล้นว่าเหลือ เมื่อทางบึงกาฬหนองคายพุ้น อ้ายซ้ายทางพุ้นน่ะพี่น้อง นะครับ เพิ่นไลน์มาบอก เพิ่นมาบอกว่าฝนตกคักกะดอ เจ้าไปทางใดมาว่าซั่นว่า นะครับ ยากพี่น้อง ยาก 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 นากะแล้ง นากะยาก นะครับ ร้อยเอ็ดโมเดล โพดโพบักโมบักแตง นะครับ ปราบร้อยเอ็ดให้เป็นพื้นที่สีขาว นะครับ จนบ่มีเวลาหาอยู่หากินพี่น้องนะครับ ยากอยู่นะครับ แต่ก็เป็นนโยบายนายนะครับ ต้องสนองนโยบาย พากันเฮ็ดงานจน โอ้ จนบ่มีมื้อหยุดพี่น้องนะครับ เว้าแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทำบุญนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างบุญให้พี่ให้น้องนะครับ ปราบยาเสพติดให้มันพ้นไปจากจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับ เห็นหลายๆหม่องก็ตื่นตัวกันคักอยู่นะครับ เอา มื้อนี้พี่น้องนะครับ ห่างหายไปโดน อ้ายชายถามหาอยู่ เจ้าไปทางไหนมาผู้กองว่าซั่นว่า เจ้าคือบ่หาอยู่หากินให้ข้อยเบิ่งแด่ว่าซั่นนะครับ โอ้ ยอมรับอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ช่วงนี้บ่มีเวลาคือว่านั่นล่ะนะครับ แต่ก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่นะครับ ออกมาเบิ่งนานะครับ เห็นเขาแล้ว โอ้ จะอ่อนซ้อนมึงเนี่ย เขามีแต่กองามๆ แต่หั้นบ่มีน้ำใส่เขาพี่น้อง มึงเนี่ย หญ้าสิท่วมหมดแล้ว หญ้าสิท่วมเขา หว่านเอาไว้เป็นเดือนแล้วพี่น้อง น้ำฝนบ่ตกลงมา ทางโพนทองเนี่ยนะครับ ทางอื่นท่วมคักท่วมแน่ ทางโพนทองฝนบ่ตกนะครับ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้นะครับ อ้ายชายผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ้ายชายจากจังหวัดหนองคายนะครับ พี่ประสิทธิ์นะครับ พี่ประสิทธิ์ขอบคุณขอบคุณเด้อ เพิ่นฝากของมาให้พี่น้อง ฝากของมาให้ แต่บ่มีเวลารีวิวแต่โดนแล้วล่ะ ฝากมาแต่โดนแล้ว ยากคักหลายจนบ่มีเวลารีวิวขอบคุณเพิ่นนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับ โอ้ สิขอสงวนนามสกุลอยู่ดอกคือ หง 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 ว่าซั่นว่านะครับ ทางจังหวัดหนองคาย แฟนคลับเจ้าประจำเพิ่นนะครับ อ้ายชายเพิ่นฝากเสื้อมาให้ เพิ่นว่า โอ้ย เสื้อเหลืองถืกใจเด้บาดเนี่ย มักคักพี่น้อง เอา สองตัวพี่น้อง สองตัว สองตัว ขอบบุญขอบคุณเด้ออ้ายชายเอ้ย ถืกใจอยู่นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ โอ้ย ถืกใจครับ ผมแฮงบอกแม่บ้านซื้อให้อยู่ แม่บ้านก็บ่ซื้อจักเทื่อนะครับ พอดีเลยอ้ายชายมันเอามาให้นะครับ ขอบบุญขอบคุณ ตอนแรกว่ามันตัวเดียวพี่น้อง บัดนี้แท้มันสองตัว พี่ประสิทธิ์จากจังหวัดหนองคายนะครับ เพิ่นเป็นผู้ใกล้ชิดของทาง สส. นะครับ ผมเห็นเพิ่นติดตามเจ้าติดตามนายระดับรัฐมนตรี ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ถืกใจหลายนะครับ ถืกใจแฮง ถืกใจแฮง โอ้ เป็นบุญเป็นคุณเด้พี่น้องเอ้ย อ้ายชายเพิ่นสนับสนุนมาให้ใช้ เพิ่นว่าเพิ่นแต่ลิโตนเสื้อตัวนี้เก่าคักหลาย ตั้งแต่ปี 2555 พี่น้อง ผมไปอยู่บางระจัน เสื้อตัวนี้เพิ่นเห็น เพิ่นลิโตนซาด <laughs> นะครับ ขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย ว่าพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่ล่ะ ที่ว่าหายๆ ไป หายๆ ไปหยังนะครับ ก็ว่าพองติดภารกิจนะครับ ร้อยเอ็ดโมเดลนะครับ ธวัชบุรีโมเดลนะครับ ปราบปรามยาเสพติดนะครับ ให้กับชุมชนให้มันหมดไปนะครับ ก็ยากอยู่ มักอีหลี มักเสื้อตัวนี้ พอใจหลายนะครับ บอกตรงๆ เลย บอกแม่บ้านซื้อให้แต่โดนแล้วนะครับ แต่ก็เสยนะครับ คันบอกไปซื้อเครื่องสำอางเจ้าของน่ะ บ่ทันได้แจ้ง พาเฮาไปนะพี่น้องนะครับ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทางพี่ประสิทธิ์นะครับ ทางผู้หลักจังหวัดหนองคาย เพิ่นฝากมาให้ใช้นะครับ ก็เลยต้องมาฝากมาขอบคุณกันมื้อนี้นะครับ เอามื้อนี้พี่น้องนะครับ มาเบิ่งท่งเบิ่งท่าโลดนะครับ เบิ่งนาผมเนี่ย แต่ลิโตนซาดนะครับ เบิ่งเอาโลด เห็นแล้วก็แต่ลิโตนเขาลิโตนน้ำพี่น้องนะครับ หว่านไว้ ปีนี้หว่านแห้ง บ่แห้งจังใดนะครับ ตกลงมาบ่เคยท่วม บ่เคยโหงเคยท่วมจักเทื่อ มีโหงแต่ไต้กบเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นมาบ่เคยพ้ออีกจักเทื่อเลยน้ำอะนะครับ จักเป็นจังใดนะครับ นะครับ เอ้า นะครับ มื้อนี้ก็ เอาว่าจังใด ฝากขอบคุณไปทางอ้ายชายเพิ่นบ่
ขอบคุณเด้อจ้า
เออ ขอบคุณเด้อจ้า บัดนั้น
เสียงบ่นแว่วๆ ก็เลยเดินตามมาจ้า
เออ ได้ยินเสียงบ่นแว่วๆ ว่าซั่นว่านะครับ คันบอกเพิ่นไปซื้อของของเพิ่นนั่นแล่นฟ้าวคักๆ มันมาซื้อของของเฮาน่ะบ่คิดพ้อจักเทื่อนะครับ ปีนี้นะครับ ผมคิดว่าข้าวสิงาม ที่ผมสังเกตเบิ่งพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อ ถ้าฝนมาน่ะพี่น้อง ถ้าฝนมาข้าวสิงามเลย แต่ถ้าฝนบ่มาเนี่ยบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ๋ย นะครับ แต่ได้ตวนซาดนะครับ ข้าวมีแต่กอใหญ่ๆ เพราะว่าหยังจั่งว่าฝนงาม ข้าวงาม ว่าซั่นว่า ดินมันสิบ่แน่นพี่น้อง พอดินมันบ่แน่น มันถึงช่วงที่ข้าวกำลังสิซัดกอแตกกอ แต่เบิ่งเนี่ย อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ ผมคิดว่าฝนจะสิมาแล้วนะครับ บ่เว้าไปไกลแต่เมื่อก่อนข้าวสิบ่ตายก่อน บอกว่าซั่นว่า มันก็รินอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ความเป็นจริงมันก็รินอยู่ รินปอแปะ ปอแปะ ปอแปะ พอได้ให้ข้าวงามนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่มาถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บอกไปทางอ้ายชายทางพุ้นละ ทางจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ ทางเทิงพุ้นละ ที่เพิ่นฝนตกบ่เซาจักเทื่อนะครับ ทางร้อยเอ็ด ทางโพนทองมัน โอ้ย ได้ลิโตนซาด นะครับ บ่ตกบ่หยังคักหลายก็ได้ เขาก็อยากงามไปคักนะครับ จังว่าเลิกงานออกมานั่นละ พากันออกมาเล่นทั้งไอ้เบิ่งไฮ่เบิ่งนา เห็นแล้วก็ โอ้ จะได้ตวนเขาหรือตวนซาดหรือตวนเขาพี่น้องนะครับ นาท่งนี่เป็นนาน้ำ ขนาดนาน้ำยังคักขนาดนี้ ส่วนนาโคกสิปานใดพี่น้องนะครับ เอ้า นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่ประสิทธิ์อีกเทื่อนึงนะครับ เห็นว่าคนหลายๆคนว่าคนซังตำรวจ บัดใดแท้มันก็ยังมีอยู่นะครับ ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ภาพข่าวที่ตำรวจถูกตี บางคนก็สมน้ำหน้า บางคนก็ไอ้ลิตนนะครับ หลายๆคนก็เหรียญมันก็มีอยู่สองด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างแหละล่ะพี่น้องนะครับ เรื่องตำรวจถูกตีก็ดีแด่แต่ผู้บังคับบัญชาข้างบนนะครับ เพิ่นเห็นความสำคัญของขวัญและกำลังใจนะครับ ยอมรับว่าเพิ่นสั่งการลงมาไว ปฏิบัติหน้าที่กันไว เฮ็ดไวนะครับ รวดเร็วนะครับ รวดเร็วเฉียบพลันนะครับ เฮ็ดเทื่อเดียวได้หมดเลย เจ็ดแปดเก้าคนนะครับ ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะครับ บ่มีผู้ใดรอดหรอกพี่น้องนะครับ เว้าแค่นี้แล้วบ่เว้าหลายครับพี่น้อง มันสิผิดเจ้าของไปอีกนะครับ ก็สิบัดนี้ก็สิเมือบ้านนะครับ หาเฮ็ดให้อยู่ได้กิน กินข้าวนะครับ พาลูกพาเต้าออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา บักจกบ่พากันแบกคือสมัยตะกี้เด้ เบิ่งนาก็ได้ ถือแต่ขนมแล้วก็แล้ว <laughs> นะครับ เฮ็ดนาสมัยใหม่ โอ้ย จะอ่อนซ้อน ต้นไม้ต้นไหล มึงเนี่ย บางหันแล้งคักแล้งเนี่ย ถืกฝนมาแล้วมันก็ยังมีดอกมียอดแล้วล่ะ บักเขียบก็ได้ จะได้กินอยู่ดอกพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง แค่มาอัปเดตว่าบ่ทันได้ไอ้ล้มหายตายจากไปทางใดนะครับ ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่ ยากนำการนำงาน ว่างยามใดบ่ล่ะพ้อกัน อยู่ท่งอยู่ท่านะครับ เบิ่งบักม่วงสามฤดูพี่น้อง ผลงานชิ้นภูมิใจที่สุดคือปลูกบักม่วงกันสามฤดูนี่ละ ง่าหนึ่งเป็นหน่วย ง่าหนึ่งออกดอก ง่าหนึ่งสุก โอ้ โพดโพแล้วบักม่วงสามฤดูนี่นะครับ มีกินอยู่ตลอดปีนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีมีชัยนะครับ ใส่ไร้สาระได้จักหน่อย ขอบบุญขอบคุณ ขอมากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ที่แน่ๆอย่าลืมเด้อ กดติดตามน้องนุ่งมีกำลังใจสู้ต่อนะครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับผม